สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวสำหรับตัวนี้จะเป็น Real Grade 1:144 ลำดับที่ 42 นะครับ Shining Gundam นะครับ ก็ตัวนี้ปรากฏในเรื่อง G Gundam นะครับ เป็นตัวที่2เนาะเพราะตัวก่อนหน้า ก็จะเป็น God Gundam ที่ออกมาก่อนนะครับ ภาพโดยรวมนะฮะสำหรับตัวของ Shining Gundam เนี่ย ก็จะมีแผงซ้ำเดิมนะครับเป็นแผง C นะครับ นอกนั้นก็ ทำใหม่หมดนะครับ แล้วก็ตัวแผง B เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ MS Joint นะครับซึ่งจะเป็นส่วนแขนนั่นแหละครับ แล้วก็จะมี part มือที่มันติดตามมา ตัวนี้ต่อดิบนะครับยังไม่ได้ตัดเส้นนะครับ ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ เรามาดูกันที่จุดขยับนะครับ อันนี้อยู่ในมือก่อน อยู่ในมือก็จะประมาณนี้ ตัวนี้จะสูงประมาณ 13 เซนนะครับ ซึ่งตัวแพ็คด้านหลังก็คือ Core Lander เนี่ย ก็สามารถแปลงเป็นยานได้นะครับ ก็โดยการกดตรงแพ็คด้านหลังติดลงไปนะครับ อ่ะเก็บเข้าที่ก่อน คือลูกเล่นมันไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เอาเป็นว่ามันถอดออกมาเป็นยานได้เท่านั้น ในส่วนของตัวด้านล่างเนี่ยมันขยับได้นะครับ มี booster แล้วก็ด้านบนที่เป็นสีขาวตัวนี้ขยับได้หมดนะครับ เป็น booster ทั้งหมดเลย ในส่วนของหัวนะครับ ก็ขยับขึ้นลงแล้วมันมีจุดขยับที่เพิ่มขึ้นโดยการโยกหัวขึ้นนะฮะ คือจะมีโยกจากลำคอ แล้วก็จากชิ้นส่วนด้านล่างทำให้เพิ่ม จุดขยับที่มากขึ้น ในส่วนของแขนนะครับ ก็จะขยับให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ก็จะยืดแขนสุดแบบนี้ให้ดูด้านในนะครับ จะเป็น Advanced Joint เนี่ย มันจะเพิ่มองศาในการบิดแขนนะครับ แล้วก็ส่วนของเอวนะครับ ก็ดึงขึ้นมานะครับ ก็จะโยกได้แบบสุดๆเลยนะครับ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ โยกได้อย่างนี้เลย ก็ตัวนี้ขึ้นชื่อเรื่องของจุดขยับ ที่แบบ น่าจะขยับได้เยอะที่สุด ในหมู่ของ Real Grade นะฮะ ส่วนขานะครับก็เปิดกระโปรงหน้ามาหน่อยเพื่อเพิ่มความ กว้างของการยกขานะครับ ส่วนหัวเข่านะครับ ก็จะขยับนะครับ ตามนี้ก็จะมีชิ้นที่โผล่จากด้านในออกมานะครับ นี่ ตัวของโครงในก็คือเป็น part ชิ้นที่ประกบนะฮะไม่ใช่โครงในสำเร็จนะ โยกขาไปด้านข้างนะครับ ก็เปิดกระโปรงข้างออกมาแบบนี้นะฮะ ก็จะเห็นแกนขาว่า มันจะสามารถเพิ่มองศาในการยืดขาได้นะครับ จริงๆมันยังยืดได้อีกนะครับ ก็คือขยับขึ้นแล้วก็ขยับลงนะครับ ต่อไป ตัวของแขนเนี่ย มันจะมีจุดหมุนอยู่ 3 จุดก็คือด้านบนนะครับ ตรงข้อที่2นะครับ แล้วก็ข้อที่ 3 ตรงนี้ ที่มันจะติดตรงข้อมือนี้ เห็นไหมขยับได้นะมันจะมีอยู่ 3 จุด ก็คือเรียกว่าหมุนเกลียวได้ทั้ง3จุดเลยนะครับ ต่อมาเรามาดูที่ตัวเท้านะครับ ตัวปลายเท้านะครับ เปิดขึ้นได้แบบนี้นะครับ แล้วก็กดลงแบบนี้ กระบังเท้าขยับได้นะครับ แล้วก็ตัวปีกเท้าตรงนี้สามารถดึงลงมานะครับ ในส่วนของการเป็น super mode นะครับ แล้วก็บิดข้อเท้าไปมาแบบนี้ได้นะครับ ยกขึ้นยกลง นี่ ก็ต้องยกให้เรื่องจุดขยับของเขาเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นหุ่นที่เป็น humanoid ที่แบบเต็มๆเลย ไม่ได้มีอุปกรณ์ที่ทำให้ เขาเรียกว่าไงดี ดีไซน์ขยับได้เยอะ อันนี้มือที่ให้มานะครับ มือสีเขียวนะครับ ก็ใช้เป็น Shining Finger นะครับ ตัว Beam Saber มี 2 อันนะครับ ก็เป็นทั้งก้านสั้นนิดนึงแล้วก็ก้านยาวนะครับ ตัวมือนะครับ คู่บนเป็นมือแบคู่ล่างเป็นมือแบบออกท่าเป็นกลางๆมือนะครับ แบบนี้แล้วก็เป็นมือแบ แบหรือไม่แบ แบแล้วกัน แล้วก็มือสำหรับถือพัดดาบนะครับ แล้วก็มือที่ติดตัวเป็นมือกำสนิทเนาะ สำหรับ super mode นะครับ ก็คือเปิดชิ้นสีเหลืองทั้ง 5 ชิ้นตรงหัวอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ ดึงไหล่ชิ้นสีขาวออกมานะครับ ดึงออกมาอย่างนี้ ทั้งหมดเลย แล้วก็ตรงหน้ากากเนาะตรงที่มันปิดปากนะครับ ก็จะเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวา แบบนี้เลย ก็จริงๆก็เปิดยากนิดหน่อย อ่ะแล้วก็ ตัวของแขนตรงนี้สำหรับ super mode นะครับ ก็ดึงชิ้นสีน้ำเงินออกมานะครับ ก็จะเห็นตัว thruster ด้านในที่เป็นสีทอง ตรงน่องนะครับ ก็เปิดตรงชิ้นสีแดงขึ้นมานะครับ ก็จะเห็น thruster อีกเหมือนกันนะครับ ที่เป็นสีทองด้านใน ตัวนี้ผมว่า Bandai อ่ะ ทำเป็น super mode มาขายแน่นอนนะสีทอง ซึ่งถ้าออกมาก็ขอให้มันเป็นทองทองไปเลยนะ น่าจะดี อ่ะอันนี้ post action สำหรับใช้ Shining Finger ต้องขอบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบ ไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่นะเพราะคิดว่า น่าจะดูจาก ช่องของท่านอื่นๆกันแล้วนะฮะ อันนี้ก็ลูกเล่นในการใช้มือเนี่ยถือว่าดีเลย แบบนี้ นิ้วอะทำดีนะ นิ้วมันดูเป็นคนมากกว่าเป็นหุ่นยนต์นะฮะ แล้วก็อันนี้ในการถือดาบ ทั้งสองมือ ตัวดาบมันมีสติกเกอร์นะครับที่ติด ไปด้วยนะสำหรับใช้เป็น super mode ในของ Shining Sword Shining Finger Sword นะครับ ที่จะเป็นท่าดาบยักษ์แบบใหญ่ อันนี้ก็เสียบที่ฐานนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Shining Gundam นะครับรีวิวก็จะ ประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบอย่างไรก็บอกกันให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับ ก็ห่างหายไปนานครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ต่ออะไรเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ เน้นทำคลิปแบบ เล่าเรื่องหุ่นแทนอันง่ายดี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย